ผู้มีกุศลในใจ คือผู้ที่มีบุญในใจอย่างหนักแน่น ใครด่าใครว่าติเตียนก็ไม่เสียใจไม่โกรธไม่เกลียด ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าใจของเขามีบุญเป็นเครื่องอยู่บุญก็คือชื่อของความสุข แต่ถ้าตรงกันข้ามกับใจที่มีกิเลสเป็นเครื่องอยู่ กิเลสอยู่ในใจของใครแล้วก็มีแต่ปั่นจิตปั่นใจให้เดือดร้อนวุ่นวาย กรรมชั่วจากการทำบาปฝ่ายอกุศล ไม่มีใครหน้าไหนที่จะสามารถลบล้างกรรมชั่วของเราได้ ต่อให้กราบไหว้อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ท่านเหล่านั้นมาลบล้างให้เรา มันไม่มีใคร ลบล้างบาปลบล้างกรรมให้ใครได้หรอก นอกจากเรารู้ตัวแล้วก็หยุดทำกรรมนั้นเสีย หยุดการทำกรรมชั่วทั้งปวง หากเมื่อเราตั้งใจมุ่งมั่นทำแต่กรรมดีไปเรื่อยๆ จนว่าใจมันเคยชินกับกรรมดีแล้ว แล้วกรรมชั่วเหล่านั้นมันก็จะละลงไปเองเบาบางลงไปเอง นี่แหละคือการล้างบาปล้างกรรมอย่างดีและอย่างถูกวิธีถูกต้องตามธรรมชาติตามความเป็นจริง ล้างความชั่วโดยไม่ได้ตอบโต้ด้วยความชั่ว เหมือนกับเราเอาน้ำที่สะอาดมาล้างสิ่งสกปรก ล้างไปขัดไปสถานที่นั้นก็จะสะอาดปราศจากสิ่งชั่วร้าย จิตใจของเราก็เช่นกันเมื่อรู้ตัวว่ามันชั่วมันเป็นทุกข์เราก็อย่าได้เอาความชั่วนั้นเข้าประหักประหารมัน เรื่องบางอย่างเราอาจแก้ได้แต่เรื่องบางอย่างปัญญาอย่างเรามันเข้าไปแก้ไม่ได้ แล้วเราจงจำไว้เลยว่า โลกนี้ไม่ใช่ของเรา สังคมนี้ก็เช่นกันมันก็ไม่ใช่ของเรา ตั้งใจที่จะแก้เขาแต่ใจเรานี้มันเป็นทุกข์มันไม่คุ้มกันเลยสู้เรามาแก้เราดีกว่าทำความสะอาดใจของเราดีกว่าเมื่อใจเราสะอาดหมดจดบริสุทธิ์ผู้ที่เข้าใกล้ความบริสุทธิ์เขาก็อาจที่จะสัมผัสและรับรู้ได้ แต่ถ้าเขาสัมผัสความบริสุทธิ์จากเราไม่ได้เราก็อย่าได้ไปทุกข์ใจ ก็ปล่อยเป็นเรื่องของเขาไป ก็ใจของเรามันบริสุทธิ์แล้วนี่ เราจะไปเอาสิ่งสกปรกมาเจือปนให้ใจมันไม่บริสุทธิ์ทำไม การที่จะทำตัวให้เป็นผู้ยิ่งใหญ่นั้นมันง่าย แต่การที่จะสร้างสมบุญให้มีบารมีนั้นมันเป็นเรื่องยาก เพราะมันต้องใช้ความอดทนวิริยะอุตสาหะ ใจมีพรหมวิหารสี่เป็นอารมณ์ พรหมวิหารธรรมก็ประกอบด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา นี่คือใจของพรหมอารมณ์ของพรหม เราต้องเป็นผู้ให้โดยธรรมอันบริสุทธิ์จริง